สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรีวิวนะครับตัว BB gun นะครับของไกญี่ปุ่นโตเกียวมารีนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น Hi-Capa 5.1 Gold Match นะครับซึ่งถือว่าเป็น Hi-Capa ที่ดีที่สุดนะครับ number one ของทางด้านโตเกียวมารีนะครับ ตามสไตล์ของโตเกียวมารีก็ packaging ก็จะดูดีนะครับนะฮะ คลาสสิกนะครับในเรื่องของตัว packaging ตามสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับอธิบายข้อมูลต่างๆนะครับที่ชัดเจนนะครับเป็นไปตามมาตรฐาน standard ของสมาคม Airsoft ของญี่ปุ่นนะ ASGK นะครับมี serial ต่างๆ ชัดเจนนะครับสวยงาม ก็ถ้าเราชอบนะครับในเรื่องของดีไซน์ packaging นะครับก็ต้องยกให้ทางด้านนะครับของโตเกียวมารีนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันนะครับ ก็เปิดกล่องมานะครับก็จะพบนะครับนะฮะพวกคู่มือต่างๆที่อยู่ในกล่องนะครับ <coughs> ก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับที่อยู่ในกล่องตามสไตล์ของเขานะครับ ก็สามารถเปิดอ่านดูได้นะครับเพื่อข้อมูลนะครับสำหรับการศึกษาการเล่น BB กันต่อไป ในส่วนในกล่องนะครับก็จะมีนะครับตัว BB นะครับสีดำนะครับทองนะครับ magazine นะครับลูกทดสอบนะครับเป็น packaging นะครับก็ magazine สามารถบรรจุได้ 31 นะครับ ลูกของ BB gun นะครับที่นะครับขนาด 6 มิลนะครับ ตอนนี้ก็คือทางด้านส่วนของภายใน เดี๋ยวเราหยิบมาดูกันนะครับ ก็อันนี้คือตัว Hi-Capa นะครับในส่วนของ BB นะครับก็จะมี ความสวยงาม อันนี้ผมชอบเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือถึงแม้จะเป็น พลาสติก high grade นะครับ ไม่เป็น metal ก็ตาม ตัวลักษณะของการลายตัวอักษรก็จะมีการเซาะล่องลึกลงไปนะครับ ความสวยงามของหมุดสีทอง ไกสีทองนะครับ ตัว safe นะฮะก็สีทองนะครับ นกก็สีทองนะครับ ตัว guide rod นะครับ ตัว ท่อนอกก็สีทองนะครับ สีสวยงามนะครับ การสไลด์เสียงนะครับก็ smooth นะครับ สวยงามอันนี้คือ ค้างสไลด์เอาไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวท่อนอกสีทองนะครับ สวยงามนะครับ ปลด ค้างสไลด์ลงนะสีกระชับนะครับ เสียงกระชับ ตัวลักษณะของเล็งศูนย์นะครับ ก็เป็นร่องบากนะครับ แล้วก็ปีตัวศูนย์หน้าก็จะเป็นไฟเบอร์สีแดง เวลาเล็งก็จะชัดเจนนะครับดีนะครับ ผมชอบนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็มี ร่องนะครับสลักนะครับเมโตเกียวมารี ASGM นะครับ ของญี่ปุ่นเขานะครับ สวยงามวันนี้ผมฉีดซิลิโคนเอาไว้นะครับ เพื่อรักษาคุณภาพนะครับ นะฮะ นี่คือเสียงของการ สับไกนกนะครับ อันนี้คือขึ้น safe นะครับ เวลา ง้างนกขึ้น safe ก็จะยิงไม่ได้ แม้ถึงกดหลังอ่อนก็ยิงไม่ได้นะครับ ต้องปลด safe นะครับ บีบที่หลังอ่อนเข้าไป ถึงจะเล่นไกได้ ถ้าง้างนกไม่กดหลังอ่อนก็ง้างไกไม่ได้ นี่คือระบบ auto ระบบ safe ของเขานะครับ โอเคเรามาดู magazine นะครับ magazine ก็มีน้ำหนักที่ดี ทำจากโลหะนะครับ แน่นมั่นคง นะครับ มีที่ฉีดตัว CO2 นะครับ แก๊สเข้าไป นะครับ ข้อดีของตัว magazine ของ Hi-Capa ก็คือ เวลาร่องที่สามารถที่จะใช้ในการใส่ลูกกระสุนเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะตื้น เราดึงตัวนำลูกเนี่ยนิดเดียวนะครับนะฮะก็สามารถป้อนลูกได้ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองป้อนลูกให้ดูนะครับ ก็ต้องง้างนี้ออกมานะครับ
ให้ถึงเอาขึ้นไหม
อันนี้ใส่ไป 10 ลูกนะครับ เวลาที่เรา จะยิงก็เราก็ควรจะต้องเรียง ลูกนะครับ BB ให้มันสลับฟันปลายอย่างนี้นะครับ เพื่อความสม่ำเสมอในการยิงนะครับ แก๊สที่จะใช้สำหรับตัว Hi-Capa นะครับ ก็ต้องเป็นแก๊สที่เป็นแก๊สเบานะครับ ไม่งั้นจะทำให้ตัวสไลด์ของพลาสติกของ Hi-Capa เนี่ยนะครับมีปัญหาได้นะครับ เพราะเป็นพลาสติก <coughs> ข้อดีของ magazine ของตัวโตเกียวมาริก็คือ เวลาเราใส่ไปจนเต็มแล้วเนี่ยจะมีระบบ release นะครับปล่อยฟู่ออกมานะครับแตกต่างจากค่ายอื่นๆ ซึ่งผมคิดว่าผมชอบมากสำหรับตัว ของ โตเกียวมาริเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ก็จะฟูฟูออกมานะครับทำให้เรารู้ว่าเต็มแล้วนะครับพอดีผมใส่อยู่พอสมควรแล้วนะทิ้งไว้นะครับ ก็เลยใส่แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ แล้วก็ลอง <coughs> ยิงเพื่อทดสอบความเร็วดูนะครับ ก็ผมมีเครื่องทดสอบความเร็วนะครับของทางด้าน Aztec นะครับ ACE Tech นะครับ ก็เอาไว้วัดความเร็วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะความเร็วได้เท่าไหร่ โทษทีลืมขึ้นลำ <laughs> นะครับ สไลด์ขึ้นลำนะครับ จะยิง 5 นัดนะครับ 1นะฮะ251 245 241 244 241 242 ก็ประมาณ 240 นะครับ ในส่วนของการวัดด้วยความเร็ว ก็ฟังเสียงแล้วเป็นไงบ้างครับ เสียง แน่นกระชับเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ รูปหมดสไลด์ค้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ความประทับใจในส่วนของ BB ของ Hi-Capa นะครับ นะ ก็ผมถือว่าเป็นปืนอันแรกที่ผมชอบมากนะครับ ในส่วนของ BB กัน โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อยากให้รีวิวอะไรนะครับ ก็มา กดไลค์กด ทิ้งโน้ตเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันต่อ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มากับ Root and Ren Airsoft กันครับคุณครับ